บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุด สิ้นเดือนพฤศจิกายน 2566 มี 4 ข้อนี้ตัดเงินสูงสุด 1,050 บาทถึง 3,150 บาท ดูก่อนพลาดเสียเงิน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ จะมีการตัดเงินสำหรับคนที่มี 4 ข้อนี้นะครับ ดังนั้นเรามาเช็คกันว่าคุณมี 4 ข้อนี้หรือเปล่า ถ้ามีคุณจะโดนตัดเงินอย่างแน่นอน ซึ่งจำนวนเงินยอดที่ตัดก็จะแตกต่างกันออกไป บางคนโดนตัดยอดของ 1,050 บาท บางคนโดนตัดยอด 3,150 บาท ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังหมดเลยนะครับ รวมถึงผมจะบอกด้วยวิธีที่ทำให้คุณไม่โดนตัดเงินสามารถทำได้ด้วย หลังวิดีโอนี้ จะเล่าให้ฟังนะครับ โอเค มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 กันเลย ข้อแรกครับคือคุณใช้เงินค่าซื้อสินค้าเนี่ยไม่หมด มีเงินเหลือนะครับ ไม่หมดในที่นี้คือวันไหนก็คือ 5 ทุ่มของวันที่ 30 พฤศจิกายน 66 จะตัดเงินออกไปนะครับทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะว่าทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยได้มีกฎออกเอาไว้ว่าทุกๆเดือนในตลอด ตั้งแต่คุณจะได้เงินตั้งแต่ต้นเดือนใช่ไหมครับ แล้วคุณจะสูญเสียเงินที่คุณได้ถ้าเกิดว่าคุณใช้ไม่หมด นั่นก็คือตอนสิ้นเดือน ในวันที่ตัวอย่างในนี้ของเดือนนี้ก็คือ 30 ของเดือนพฤศจิกายนก็คือ 30 พฤศจิกายนทำไมถึงเป็น 30 ก็เพราะว่าเดือนนี้มี 30 วันเป็นพฤศจิกายนนะครับ ลงท้ายด้วยยนก็ทุกท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้ว ก็จะมี 30 วัน ก็เลยตัดในวันที่ 30 นะครับ สิ้นเดือนวันไหนตัดวันนั้น อันนี้เคลียร์แบบนี้นะครับ นี่คือข้อที่ 1 คุณใช้เงินสินค้าหมดหรือเปล่านะ ถ้าคุณใช้ไม่หมดโดนตัด ถ้าคุณยังเหลืออยู่และยังฟังคลิปนี้ก่อนจะถึง 30 พฤศจิกา เรียกได้ว่ายังทัน คุณสามารถไปใช้ให้หมดก่อนถึง 5 ทุ่มนะครับของวันที่ 30 พฤศจิกายน บอกเลยว่าย้ำว่า คุณยังใช้ก่อน 5 ทุ่มได้นะครับ 4 ทุ่มเนี่ยถ้าร้านเขาเปิดก็สามารถใช้ได้ 4 ทุ่ม 59 อะไรเงี้ยระบบมันยังคงเปิดเงินที่เหลือให้คุณอยู่ก็สามารถใช้ได้ครับ นี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 คือใช้เงินค่าเดินทางไม่หมด มีเงินเหลือในวันที่ 30 พฤศจิกายนเหมือนกัน แต่จะตัดเงินเนี่ยก็คือ 5 ทุ่ม 59 เลย เรียกได้ว่า อันนี้คือวินาที คือนาทีสุดท้ายเลยนะครับ ก่อนจะข้ามวันไปสู่เดือนธันวานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันที่ผมบอกเป็นยนต์ใช่ไหมเดือนนี้ก็เลยมี 30 วันก็เลย 66 จะตัดเงินที่เหลือออกไปหมด ซึ่งตรงนี้เนี่ย เงินค่าเดินทางเมื่อกี้เงินค่าซื้อสินค้าหลายคนอาจจะมี 300 หรือมากกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ส่วนเงินค่าเดินทางเนี่ยทุกคนได้เท่ากันหมดคือ 750 แต่หลายท่านบอกผมนะครับแต่ละคลิปเยอะมากผมอ่านคอมเมนต์นะ ว่าใช้ไม่หมดมันเหลือเพราะโน้นนี้นั้นไม่มีโอกาสไปใช้นะครับ ผมก็ยังย้ำคำเดิม คุณ ควรจะหาโอกาสไปใช้นะเพราะว่าเงินตรงนี้เขาให้คุณถ้าคุณไม่ใช้ก็ตัดออกไปก็น่าเสียดายนะครับคุณต้องเดินทางไปไหนหรือทำธุระอะไรหรืออยากจะไปเที่ยวที่ไหน ที่เป็นที่ใหม่ๆนะ ตรงนี้ก็จะช่วยในส่วนของค่าเดินทางให้กับคุณเยอะมากๆนะครับในส่วนของค่ารถไฟค่าเดินทางรถ ตู้รถทัวร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับบางอันที่เขาเข้าร่วมคุณต้องถามเขาด้วยที่ที่คุณจะไปใช้บริการว่าเขาเข้าร่วมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไหมถ้าเข้าร่วมคุณก็จัดเลยครับพกบัตรประชาชนของคุณไปใช้สิทธิ์ได้เลยครับ นี่ข้อที่2คุณมีข้อนี้หรือเปล่าใช้เงินไม่หมด ในส่วนของค่าเดินทางนี่ข้อ2ข้อ3คุณเคยกดรหัสพินผิดหรือเปล่านะครับรหัสพิน6หลักที่คุณไปทำกับธนาคารมาเนี่ยถ้าคุณผิดเกิน3ครั้งครับคุณจะโดนระงับการใช้งานที่จะเสียเวลาที่คุณจะต้องทำการไปยืนยันตนใหม่ ที่ธนาคารกรุงไทยธกส.ออมสินนะครับเพื่อกำหนดรหัสพินใหม่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำเพื่อจะทำใช้เงินให้ทันในกรณีถ้าเกิดว่าคุณ ตรงนี้นะครับ เป็นกลุ่มที่มีรหัส6พินเนี่ยกดผิดไป3ครั้งก็จะ โดนตัดเงิน แต่โดนตัดเงินก็ต่อเมื่อคุณใช้ไม่ทันภายในข้อ1ข้อ2นะครับโอเคนะ นี่คือข้อ3ต่อไปข้อที่4ข้อที่4คือบัตรประชาชนของคุณเนี่ยหมดอายุหรือว่าหายคุณต้องไปทำการทำบัตรประชาชนใหม่อีกครั้งนะครับแล้วทำใหม่ไม่พอ พอคุณทำใหม่บัตรประชาชนของคุณเนี่ยถือว่าเป็นบัตรประชาชนที่ยังไม่ได้เป็นบัตรประชาชนที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้คุณต้องบัตรประชาชนของคุณใบใหม่ที่คุณทำเนี่ยไปยืนยันตนใหม่อีกครั้งเพื่อตั้งรหัสพินใหม่ เพื่อกำหนดรหัสพินใหม่อีกครั้งเพื่อจะสามารถกลับมาใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกครั้งได้นะครับเพราะตรงนี้เนี่ย ทุกครั้งนะครับที่ทำบัตรประชาชนใหม่ไม่ว่าจะหายหรือเปลี่ยนบัตรประชาชนใหม่เนี่ยคุณต้องไปยืนยันตนใหม่ทุกครั้ง เพื่อจะไปใส่ข้อมูลในบัตรประชาชนรุ่นใหม่สมาร์ทการ์ดนะครับคือใส่ข้อมูลของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าไปในบัตรนะ ก็คือพูดง่ายๆคือใส่เงินเข้าไปนั่นเองถ้าคุณไม่ได้ทำการยืนยันตนเนี่ยมันก็จะไม่ได้ใส่เงินเข้าไปคุณก็จะใช้เงินไม่ได้นั่นเองครับ นี่ข้อที่4หากคุณเป็นกลุ่มที่บัตรประชาชนหายหรือหมดอายุ ก็ต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่และยืนยันตนใหม่ให้เรียบร้อยครับถึงจะสามารถกลับมาใช้แนะนำว่าถ้าก่อนที่จะถึงวันที่30เนี่ย ถ้ามันหายตอนนั้นนะครับคุณก็ทำให้เร็วเลยแล้วจะได้กลับมาใช้ให้หมด ตามข้อ1ข้อ2นั่นเองครับนี่ก็คือ4ข้อถ้าเกิดคุณมีโดนตัดเงินเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีนะครับอันนี้จะเป็นเงินที่ จะมีการตัดนะครับ ร้านธงฟ้าก๊าซหุงต้มนะครับก๊าซเดือนถัดแต่ก๊าซหุงต้มเดือนนี้ยังไม่ตัด ยังสามารถเก็บสะสมไปเดือนถัดไปได้ นะครับ โอเคผมจะให้ดูเนี่ยวันที่1นะครับ ก็จะมีเงินค่าซื้อสินค้าใช่ไหม บางกลุ่มจะได้300ใช่ไหมบางกลุ่มก็จะได้ 2,400 ซึ่ง 2,400 เกิดจากกลุ่มที่ใช้สิทธิ์ครั้งแรกในพฤศจิกายนแต่ต้องผ่านตามที่ผมเคยเล่าให้ทุกท่านได้ทราบทุกท่านก็คงทราบกันอยู่แล้วผมมาเล่าตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับ อันนี้ก็คือใครที่ได้300กับ 2,400 คุณรู้ตัวดี หรือถ้าคุณอยากจะเช็คนะว่าคุณได้เท่าไหร่นะผมมีทำคลิปล่าสุดเอาไว้นะครับเป็นวิธีที่หาเงินที่อยู่ในบัตร ใบใหม่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรประชาชนเนี่ยจะหาเงินที่อยู่ในบัตรอย่างไรเช็คดูว่าเหลือเงินเท่าไหร่ยังไงหลังวิดีโอนี้เดี๋ยวไปดูได้ นะโอเค อันนี้ก็จะมีกลุ่มที่300กับ 2,400 คือเงินค่าซื้อสินค้า คุณต้องไปใช้ให้หมดไม่ว่าจะ300หรือ 2,400 โดนตัดทั้งสิ้นนะเก็บไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็อันที่2ก็คือเงินค่าเดินทาง750ใช่ไหมครับ ก็ดังนั้นเนี่ย เมื่อเอา300กับ 2,400 นะครับบวกกับ750คุณก็จะได้ยอดนะ 1,050 กับ ยอดตรงนี้นะครับก็คือ 3,550 ขออภัยครับ 3,150 นะครับโอเคเพราะว่า 2,400 บวก 750 600 ไปโอเคถูกละ 3,150 บาทนี่คือยอดเงินที่คุณจะถูกตัดสูงสุดสำหรับกลุ่มนี้เท่านั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคุณอยากจะแบบว่าคุณไม่แน่ใจว่าคุณเนี่ยเหลือเงินอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจผมแนะนำให้คุณไปเช็คเงินวิธีเช็คเงินเนี่ยมันมีหลายวิธีเลยนะครับแล้วหนึ่งในวิธีที่ง่ายสุดคือการโทรนะผมก็โทรให้ดูด้วยในคลิปนั้นอยากให้คุณไปดูคลิปนั้นหลังวิดีโอนี้ไปดูได้ครับ อย่างไรก็ตามผมขอย้ำเตือนถ้าคุณซื้อสินค้าเนี่ยไม่ยากอยู่แล้วอะไรท่านใช้สะดวกเพราะว่ามีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการอยู่ใกล้ๆท่านก็ไปใช้ได้เลยแต่เงินค่าเดินทางเนี่ยคุณต้องหาโอกาสไปใช้ซึ่งผมก็บอกทุกท่านอย่างเสมอว่า มันกดเงินสดไม่ได้นะครับก็ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนั้นๆโอเคเดี๋ยวสรุปให้ครั้งหนึ่งนะครับแบบไวๆเลยนะว่า คุณจะโดนตัดเงินหรือเปล่าถ้าคุณไม่มี4ข้อนี้ก็ไม่โดนตัดเงินนะดังนั้นเนี่ย คุณมี4ข้อนี้หรือเปล่าถ้ามีก็โดนตัดนั่นเอง ข้อที่1ใช้เงินซื้อสินค้าไม่หมด ใน วันที่30พฤศจิกายน6เวลา5ทุ่ม ข้อ2ใช้เงินค่าเดินทางไม่หมดในวันที่30พฤศจิกายน6ในเวลา 5 ทุ่ม 59ก่อนเวลานะครับ แล้วก็3กดรหัสพิน6หลักไม่ถูกติดต่อกัน3ครั้งวิธีแก้คือต้องไปทำการยืนยันตนใหม่ แล้วก็ตั้งรหัสพินใหม่แล้วก็สามารถกลับมาใช้ได้แล้วก็4บัตรประชาชนคุณหมดอายุและหายหรือเปล่า ถ้าหายก็ต้องไปทำใหม่ให้เรียบร้อยแล้วกลับมายืนยันตนใหม่แล้วสามารถกลับมาใช้ดังนั้นอย่างไรก็ตามก็ต้องคำนวณให้ใช้ให้หมดก่อนวันที่30พฤศจิกายน6ตามที่ผมเล่าให้ฟังนั่นเองครับนี่ข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมไปดูวิธีเช็คเงินหลังวิดีโอนี้แล้วบัตรสวัสดิการแล้วเนี่ยยังมีหลายท่านที่ยังมีเงินค้างอยู่ในบัตรคุณสามารถได้เงินค้างเหล่านั้นได้วิธีการทำบางคนมากมีถึง 4,800 เลยนะครับหลังวิดีโอนี้ไปดูได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ